อืมขึ้นเองอ่ะเนี่ยอ่ะแล้วบอกไม่กัด
กัดแล้วเนี่ย ดูดิค่ะพ่อ
เมื่อกี้ยังนอนซบอยู่เลย
เมื่อกี้ยังรักแม่อยู่เลยโอ๊ยเจ็บ นอน นอนเกาหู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  เกาหูนะนะนอนนอนนอน
อื ม
นอนนอนนอน นอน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 
งงหรอกนะกัดหัวแล้ว
พาเพลิน นี่ พาเพลิน ไง เจ็บไหม
เขากัดใหญ่เลยอะ
หืมขนเต็มปาก พอได้แล้ว กลัวกลัวหน้าแหกมากเลย ยังยัง จานร่อนหนูไปไหนหนูไปเล่นจานร่อนไม่เอาแม่เจ็บ โอ๊ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย No
นี่ไงช่วยช่วยกัดไง
โอ๊ยตายแล้ว หนึ่ง สอง สาม
นี่ นี่
ไม่ตลกนะกัดหน้าเนี่ย
ก็ แม่เสียโฉมทำไง
เออ ช่วงนี้โควิดไปศัลยกรรมไม่ได้ด้วย
จานร่อนอยู่ไหน
นู่นอยู่ปลายเท้านู่นน่ะ
เอาจานร่อนมาเร็ว เอาจานร่อนมา
เอาไปเอานั่นมาให้แม่ป่ะ ไอ้ตุ๊กตามาให้แม่ป่ะ ไปหยิบตุ๊กตามาตัวหนึ่งป่ะ
นู่นไปหยิบตุ๊กตาอยู่งี้
ไอ้ตุ๊กตามาตัวหนึ่งไปเอาเป็ดมาป่ะไปหยิบพี่เป็ดมา หยิบได้ป่ะพี่เป็ดอ่ะพี่เป็ดมานะ พี่เป็ดมานะ เอาพี่เป็ดมาตัวหนึ่ง
อือหืออ่าแล้วก็จะเอารางวัลน่ะสิ
เอาพี่เป็ดมาตัวหนึ่ง
โอ
เก่งมา
้ ย
ก Good girl
โอ้ย
Good girl
รู้จักหมด
โอ้ อืมไม่ให้ได้ไงเนี่ยอืม
อ่าหนือเฝ้าเชีย รอเลย
รอนั่งลงไม่โถมไม่โถม รอ รอตรงนั้นแหละ ถ่ายรูปไม่ต้องถ่ายแม่แม่หน้าโทรมมากรอ อ่ะ ไปเก่งมาก
แค่นี้แหละ
แค่นั้นแหละเดี๋ยวหยิบทั้งคืน เดี๋ยวหยิบทั้งคืนไม่เอาแล้วนอนแล้วนะนะพอแล้วนะเอาไปนอนกัดเป็ดไป นอนกัดเป็ดแม่นอนแล้ว ไม่เล่นแล้ว บ๊ายบาย
พอแล้ว พี่อ่ะเป็ดเป็ดพี่เป็ดอ่ะพี่เป็ดไปพี่เป็ดเออไปเลย
คุมโปงเลยนะคุมโปงให้หมดเลยนะคุมโปงนะ อะไรแม่ไม่ได้ใจ โอ้ยป้ามันเหยียบยอดอกหมดเลย
ก็เอาพี่เป็ดมาแล้วไง
เหยียบยอดอกหมดเลย ไม่ได้แล้วพอแล้วบอกแล้วว่าอย่าหยิบทั้งคืน พอพาเพลินไม่ขอร้อง หยุด หยุด ตายแล้วจะได้ดูหนังเกาหลีไหมเนี่ย พาเพลินพาเพลิน
ไม่กัดแล้ว
ไม่
จุ๊บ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 มาจุ๊บจุ๊บปากมาจุ๊บปาก
จุ๊บจุ๊บอะไรจุ๊บ พอเลย พอ ไปนอนนอนเถอะ
จุ๊บแม่ก่อนนะ
ไม่เอาไม่ ไม่ อืม
จ้องเลย
อืม อืมอืม โอ้ตายแล้ว
พอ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 
พอละพอเพลินแม่ไม่ขำละ ไม่ขำละไปไป พอได้แล้วนะลงไปนอนดีๆนะแม่ดับไฟนอนแล้วนะแล้วนั่งอย่างนี้แล้วป้าค่อยนอนไง ฮะ นอนนะอ่ะ โหที่แม่เลย อ้าวอย่ากัดหมอนแม่นะโดนนะ อ่านอนโอเคเห็นแม่นอนตรงข้างป้าก็ได้อ่านอน เออดีมาก